หนึ่ง สองสาม ไม่เห็นได้เลยมันไม่ได้มันทับกันจะนั่งได้ไง นั่นไงนี่ไงสลับที่นั่ง
พี่ชวนผมลงไหม พี่ชวนผมคุยทำไมพี่พูดสิ
โอ้ย
ผมขับรถไอ้นั่นเลยเห็นไหมเดี๋ยว
แล้วนี่มันพลิกไม่ได้อะโอ้เชี่ยชิบหายอะไรเนี่ย ไอ้แฟง ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย ไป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  ไปด้วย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 
ไม่มีใครโผล่ไปใช่ไหม
ไม่น่ามีมั้ง
ผมเผลอไป26
เอ้ยแรงเอาเรื่องอยู่แต่สู้ KK เอ้ย KK ไม่ได้ KK แม่งวิ่งรถหมอแม่งวิ่งแบบ
พี่ขับรถดีๆหน่อย
400 500อ่ะ เออขอโทษขอโทษขอโทษขับไม่ดีเอง
เธอขึ้นกับพี่แฟรงค์เหรอ
ใช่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 
วาย
ไม่มั่นใจหนูอีกแล้ว
น่าจะมาผิดคันอ่ะดูสภาพแล้วอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ ไม่ผิดพี่ไม่ผิด
สี่คนนะไฟนะ
พี่มาถูกคนแล้ว
คิดถูกไม่ได้ขึ้นมากับมันเนี่ย
เราสลับที่นั่งได้ไหม
ฮะสลับจะได้ยังไงมันนั่งสองคน ลองกดพร้อมกันเนี่ยมันจะได้ปะ
เพราะผมยังไม่ได้ประกาศในไอ้นั่น
<laughs> ไม่ได้หรอกจะบ้าหนึ่ง
ใช่ใช่
สองสาม ไม่เห็นได้เลยมันไม่ได้มันทับกันจะนั่งได้ไง
Oh my god!
นั่นไงนี่ไงสลับที่นั่ง
พี่ชวนผมลงไหม พี่ชวนผมคุยทำไมพี่พูดสิ
โอ้ย
ผมขับรถไอ้นั่นเลยเห็นไหมเดี๋ยว
แล้วนี่มันพลิกไม่ได้อะโอ้เชี่ยชิบหายอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยกูเป็นไรตายแล้วนี่มันพลิกไม่ได้อะคิดถูกไม่ได้กูขึ้นมากับมันเนี่ยดูดีมันทิ้งผมได้ไงอะผมงงผมมากับมันแต่มันไม่สนใจผมอ่ะดูดีมันไม่อยู่เลยอะ
พี่ทำอะไร
พลิกรถทีลอยขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้ โอ้โห
พี่ทำให้ผมขับสิ
แม่งเด้งโคตรไกล แม่งตกมาพึ่งตายเลยเวอร์เกินปิวไปเลยอันนี้เขาเรียกรถได้เหรอในสภาพขนาดนี้ แม่งเอ้ย ถ้าแบบกำลังแบบขับรถอยู่นี่ว่าแบบรถที่เขาไว้จี่เหล็กอะ
โอ้โหพี่บูลลี่เหรอ
<laughs>
มันเป็นแอร์ธรรมชาติไง
อ๋อ
เอาพี่ไม่เคยเห็นรถอย่างนี้เหรอที่มันเปิดแบบไม่มีประตูอะ
เออไม่เคยเท่อย่างนี้เลย
ไม่ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
อ๋อดูนั่นแหละไม่เคย
พูดทำไม
สภาพรถหา <laughs> แบบนี้ก่อน
เขาขโมยก็ง่ายสิถ้าไม่มีอ่ะ
เอ้ย ฆาตกร ฆ่าคน
ฆาตกรอะไร
ฆ่าคน
ไม่มี
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ผมไม่เคยฆ่าใครทั้งนั้นหรอก
ไม่จริงไม่จริงที่สุด
พี่อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันได้ไหมใส่
ไม่จริงเนี่ยดูดิ
ร้ายป้ายสีเราจนถึงตาย
เอ้ยดูเนี่ยดูจมูกยังดั้งหักเลยเนี่ยแปะพลาสเตอร์ไว้เนี่ย
พี่แฟรงค์ร้องเพลงอะไรอ่ะ
บอกไว้เลยไม่ยอมใส่
ให้มันพิมพ์ละกัน
ร้าย
เพื่อนมันอยากพิมพ์ให้มันพิมพ์ละกัน
ป้ายสีพวกเราจนวอดวาย
ยุมหัวกัน
บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่ายอ่ะ
โอ้เพราะมากเพราะมาก
จริงร้องเพลงเพราะผม
What are you doing โอ้
บอกแล้ว
พรีเกมพรีเกม
เนี่ยผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อเราเป็นคนไทยเราต้องพูดภาษาไทย
อ๋อโอ้ยให้เรามาฉลามดีว่าเราจะกลัวหรือเปล่าเราจะกลัวหรือเปล่าฉลามนั้นชอบงับ งำ
ไม่อยากร้องซะด้วย
ชอบคุณ
เป็น
แบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
บ้า พี่มี Fivem ไหมไม่มีครับ
ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้น่าดู โอ้ baby only you แค่มีเธอก็ทำให้ใจผมละลาย
เนี่ย มาฟังแฟรงค์ร้องเพลงกันครับ
ฟังจนหลอนนะ
ฉลามชอบงับคุณงำงำ ชอบคุณงำแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน
ว่าอยู่เนี่ยเบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ถูกใจเธอคนนี้ผมจับคีย์ไม่ได้แล้วตอนนี้
ไปอินเบอร์เกอร์
ก็ทำให้ใจผมละลาย
ไม่อยากจับคีย์แล้วอยากจับอย่างอื่นไหมอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ให้จับอะไรล่ะครับถาม
ไม่ได้จับอะไรล่ะครับ
จับไมโครโฟนไงครับ
อ๋อ
จะได้เพิ่มเสียง
พี่พูดอะไรอ่ะพี่พูดอะไร
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่าทำเสียงอย่างนี้ได้ไหมอย่าทำเสียงอย่างนี้ได้ไหมนี่
พี่พูดสิฮะ ฮัลโหลครับ พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไร
อะไรวะ
กูอยู่ท่ามกลาง
ใครขำแล้ว
หนูอยู่ท่ามกลางแล้วดีกว่าเฮ้ย
ไอ้ยาอะไรวะน่ะ เกินไปเขาเรียกไม่เรียกว่าโมนั่นไงเรียบร้อยโอ้โห
ไปเลยค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับผมเป็นไรหรือเปล่าครับอย่ามันตัดหน้าเราเมื่อกี้เห็นป่ะท่านผู้ชมมันไฟเขียวเว้ยมันตัดหน้าเรา นี่ไงเจอพูดเป้าหมายโอ้โห เจอเป้าหมายเกือบตายแล้วสิครับเห็นเสื้อส้มๆ เกือบชนแล้วพอดีเป้าหมายไว้พุ่งชนนะครับผมเคยได้ยินมาจากคาราบาวดีอยู่คาราบาวได้ครับเดี๋ยวปั๊มหัวใจก่อนเลยกันเขาบอกเป้าหมายไว้พุ่งชนไงเรามารับเคสเราก็ต้องพุ่งชนเคสเข้าไป
ใครดูที่ผมนะครับหมอ
คาราบาวแดงเนี่ยใช่ไหมเรียบร้อยครับผม
โอ้โทษนะครับคุณผู้หญิงขอโทษครับ
เอาเขาขับชนคนนี่ว่าเขาเป็นคนใจร้ายจังเขาชนอุ้ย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 ชิบหายเขาขับชนคนนี่ว่าเขาเป็นคนใจร้ายจังเขาชนอุ้ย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 ฮัลโหลครับไปหรือเปล่าครับ
เกือบตายครับเกือบตาย
เอาเดี๋ยวหมอให้ค่านอนเตียงครับขอโทษครับ
ผมครับผมครับ
ครับ
โอเคครับ
เย้ย
อ่ะเอเลเวนเทนนะคะ
เฮ้ยทำไมเขาร้องโทรศัพท์มาพร้อมเราวะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็น ไม่เป็นไรหรอกช่างแม่ง ไม่ไหว เฮ้ยเขาเซียวกาฟี เขาเซลฟี่ เขาต้องแอบถ่ายเราแน่นอนเราหล่อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ว้าว โคตรอุ้ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองหล่อขนาดนี้เขาแอบถ่ายเรา 100% ใช่ปะทุกคนใช่คิดเหมือนผมปะ เอาโอ้โหสวยมากค่ะสวยมากค่ะ สวยมากเลยแม่ สู้ๆครับ วายถ้าเดินได้มากเลยค่ะ อุ้ยสวยค่ะสวย เฮ้ยนี่มีภารกิจให้ทำ
อะไรนะภารกิจอะไร
เนี่ยถ้าสมมุติแบบ ขับรถไปแบบไม่มีบาดแผลสักนิดให้ 5,000
เวอร์เอาจริง
จริง
โอเคผมไม่มีบาดแผลเลยอ่ะ
เนี่ยพี่เราไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
เอาใหม่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ ผมไม่มีผมขับรถไม่เคยมีบัตรเลยรู้สึกอะ ขับรถดีมาก
จะพากันไปตาย
แบบโคตรดี
โอ้
ผมชมตัวเอง
ที่จริงแบบพูดที่นั่นไง ที่แรกบอกจะให้5,000ที่จริงแบบจะให้ประมาณ50,000อะถ้าไม่ชนจริงอะ
ใช่เหรอ
เออใช่แต่มันชนไปแล้วไง
เวอร์
ไม่เวอร์โอ้จริง อย่าพากันไปตายไม่ตายหรอก
ผมแกล้งเฉยๆแหละที่จริงผมไม่อยากให้พี่เสียตังค์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ผมรอช่องนี้ก็ได้เห็นไหม
นั่นไงก็รอดได้ สุดยอดสุดยอดแบบเมื่อกี้ผ่านเลยเมื่อกี้ นั่นไงชนเอาไม่ชนไม่ชนไม่ชน
ไม่ชน ชนอะไรก่อน
ขอให้ตายนะครับ
ถ้าผม
ยังไม่ตาย
กับการขับรถอะผมแบบเก่งมาก
สุดยอดสุดยอด
ผม
เฮ้ยของ ขับดับผมอะไร ขับพระแน่นๆ
ไม่ผมไม่ขับ
เฮ้ยไหนวะ
รถดีมาก
อ๋อรถดีที่เขาใส่กับของกินใช่ปะ
ไอ้นั่นมัน เอ้าไอ้นั่นก็รถดีถูกเลย
เออก็ถูกแล้วไงเออผิดอะไรก่อน แล้วศพไปไหนเนี่ยเฮ้ยคนบ้าข้างคนบ้าข้างคนบ้าข้าง โอ้ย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  แล้วศพมีไหนเนี่ย เออเนี่ยรถเบิกใหม่แล้วขับไปอ่ะถ้าไม่ชนนี่ให้เลย10,000มา
วีครับที่ให้ส่วนตัวเพราะว่ามันจะมี เรื่องของแก๊งอะครับที่ลดค่ารักษา
ห้ามสะกิดสักนิด
โอเค
กิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ของจริงบอกคนจริงบอกเลย
ทุกวีละ200,000 แล้วพี่จะมาหา
งั้น รอสัก1 ชั่วโมงแล้วก็เดิน
โอ้โหแล้วได้เรียบร้อยไม่ได้แล้วเว้ยไม่ได้แล้วเว้ย
ซึ่งแบ็คลิส
ไม่ได้แล้ว
story
นุ้ยบอกให้สักแสนที่แรกเอารู้ว่าชนแน่นอน
แกล้งไปนั่นแหละ
โอ้แกล้งว่าอยากได้ใช่ไหมมันน้อยเกินไปใช่ไหม
ไม่เอา เราก็ไม่ตัดเงิน ไม่ตัดเงิน จริงไหมล่ะเราก็ไม่ตัดเงินกันเองไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนั่นกูน่ากลัวว่าคุณนั่งไอ้แฟงไม่น่ากลัวชิบหายดูมันขับรถดิเฮียอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นต้นไม้ หากล้วยกิน เฮ้ยภาพนี้มันคุ้นๆเนี่ยไม่รู้ว่าแล้วนี่มันพลิกไม่ได้อะโอ้เชี่ยชิบหายกูไม่อยู่ใกล้รถแล้ว ภาพนี้โคตรคุ้นเลยโคตรคุ้นอะ
พี่ไปไหน ผมเหนื่อยมากเลยเด้อ
เอาโอ้ยสภาพรถก็คุ้นนะเนี่ยมันแบบนี้เลย มันเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลย
คันนี้ได้เยอะๆไงแล้วก็แบบประหยัดประตูด้วยอะไร
ดีนะน้ำมันแห้ง
พี่อยากช่วยผมคุยได้ไหม
เกี่ยวโทษ
พี่อยากกลับโรงพยาบาลแบบ
อ๋ออยู่ว่าไง
ได้อย่าไปชวนคุยละ โอ้ยโคตรสุดโคตรสุด นั่นไง เฮ้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เฟ้ง กูตาย กูว่าแล้วนี่มันพลิกไม่ได้อะโอ้เชี่ยชิบหาย กูว่าแล้ว มึงไม่ดูมึงเห็นว่าไอ้สัตว์มันถ่ายรูปกูอีกดูดิ ดูมันทำดูมันทำ ดูทำมันเหมือนเดิมเลย มันตั้งใจฆาตกรชัดๆไอ้ฆาตกรมันไม่ใช่ครั้งเดียวแต่มันถึงสองครั้ง
พี่ผมจะร้องไห้
พุทโธธัมโมสังโฆ รับรองถึงโรงพยาบาลแน่นอนครับ บินไปเลย
เออก็เหินไปเลยสิ เออนี่แหละขับรถของเราอ่ะ
โอ้ยเฮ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 ้ยขอ เอ้าทำไมมันเหมือนที่คิดวะ
นี่จะฆ่าผมหรือไง
ไม่เห็นเหมือนที่คิดเลยเนี่ย
ให้พวกกระผม เป็นเราให้หรือเปล่า
นั่นไง คนลงแล้วกัน
มันเป็นแบบ
เฮ้ยลงไม่ได้ เฮ้ยลงไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ตาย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 
งั้นพวกผมไปให้นะเนี่ย เราไปเปลี่ยนรถกันก่อน
อันนี้ป่ะเคสล่าสุดนี่ใช่ป่ะโอ้ เอาอีกแล้ว
รู้สึกว่ามันความง่ายมากผม
อะไรวะกูขับโรงพยาบาลแบบเหมือนเป็นชั่วโมงอะก่อนไปถึงโรงพยาบาลอะ โอ้ยโรงพยาบาลมันอย่างนี้เหรอเนี่ยจำโรงพยาบาลได้แล้วไปนานเกิน เอ้ยเอาตึงจัดตึงจัดเลยอะ เอาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
น้ำมันดูปลา เจบเดบเดบเดตาดาดีดา
เฮ้ยดึงจัดไม่ชนเลยโอ้โหมันไม่ได้ไงเนี่ย
เป็นไง
มันเป็นไปได้ไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมกิ้งไปหนึ่งดอกครับเอ้ยเอ้ย
ไม่ผมบอกแล้วผมไม่ ทางนี้
มันไปไม่ได้พี่ทางเนี้ยมันจมน้ำเลยเหรอ
ได้
เฮ้ยรถหมอมันดำน้ำเลยเหมือนรถตำรวจปะ
ไม่รู้
รถตำรวจมันมุดน้ำได้ไหมเหรอ
วิน้ำลึกพี่
โอ้ย อุ้ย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 แล้วขับรถมาทำไมคิดถูกไหมกูขึ้นมากับมันเนี่ย เฮ้ยรถตำรวจมันดำน้ำได้ไหมเหรอวะ เฮ้ยเดินขึ้นไม่ทันนี่หมายขึ้น เอา
เดี๋ยวไปเอง
ไปเป็นไงพิมพ์รับเคสกันด้วยนะ
ชิบหายแล้ว วิ่งไปรับก็ได้เว้ย กลัวมากเวลาสองคนนี้อยู่ด้วยกันกลัวจะตายกันถึงเคส รถดำน้ำเป็นไงเราที่หมาย